สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่อีกแล้วนะฮะกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด นะครับ รุ่นในตำนานกันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมตัวรถแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับขนาด หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ คันนี้เหมาะกับงานนามากเลยนะครับยางยางหลังเป็นยางบั้งนะครับลุยนาได้เต็มที่เลยครับ นะฮะ คันนี้จดทะเบียนปีห้าสิบนะครับ ตัวรถพร้อมโรตารี่นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมกันเลยทีเดียว นะฮะ คันนี้ฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับลูกค้าก็จะมีเก็บงานนะครับชุดสีคันหน้านะครับตรงใต้ท้องเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านท้ายรถนะครับเก็บงานสีให้นะครับเช็ค ให้นะครับเปลี่ยนสลักเปลี่ยน สลักแขนลากนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ อ๋อรถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับลูกค้าโทษทีสั่งซื้อออนไลน์นะครับสามอ่าตคสามเก้าห้าสามกำแพงเพชรนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวรถพร้อมโรตารี่นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ L สามสี่ศูนย์แปด นะครับรถในตำนานนะครับใครที่ต้องการหานะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ธรรมดานะครับระบบเกียร์นะครับแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับตามสไตล์ L สามสี่ รถผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับมามาขายเป็นรถใหม่ในไทยนะครับอะไหล่ใช้ร่วมกับอ่าพวก L สามหก ซะส่วนใหญ่นะครับก็พวกซิลล้อนะครับชุดคานหน้านะครับ ซิลล้อหน้าล้อหลังนะครับซิล พี ที โอ ก็ เหมือนกันราคาราคาไม่แพงนะครับอะไหล่ อะไหล่ผลิตในไทยแล้วนะครับ ก็จะมีอะไหล่บางชิ้นส่วนนะครับที่แตกต่างกันเช่นระบบเกียร์เครื่องยนต์นะครับแตกต่างกันแต่ก็ยังมีนะครับอะไหล่มีที่ศูนย์คูโบต้าทั่วไปนะครับสั่งได้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ระบบไฮดรอลิกนะครับ โอ้ทำงานได้ปกตินะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับหรือเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับสาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทรมาสอบถามมันก่อนได้นะครับต้องการ แอล สามสี่ นะครับด้านหน้าเดี๋ยวจะติดเหล็กถ่วงให้สามก้อนนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้เอาชุดใบมีดด้านหน้าเพิ่มนะครับถ้าเอาชุดใบมีดด้านหน้าเพิ่มตัวนี้จะเป็นของใหม่นะครับยี่ห้อนาซานะครับ เพิ่มไป สามหมื่น กว่าบาทนะครับผม พร้อมใช้งานเลยสวยๆเลยนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตัวรถพร้อมโรตารี่นะครับปีห้าหนึ่งนะครับกับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับลูกค้าใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ